ผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้เรามาตามโค้งสุดท้ายอ่าสรุปให้โค้งสุดท้ายพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลขแนวทาง อ่า เด็ดๆของทีมงานทางช่อง เอามาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะพานเนาะเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ทุกช่องทาง เนาะเอาวันนี้วันที่หนึ่ง ผู้ใด บ่มีตัวซื้อหรือว่าซื้อบ่ได้ หาบ่ได้มาฟังคลิปนี้ครับผมเนาะเพราะว่าเลขชุดนี้ เพิ่งเปิดเผยเนาะ เพิ่งเปิดเผยครับผมเนาะ กากเป็นของอ่า ลับเกาหลีครับผมเนาะบ่ได้ติดตามมาหลายงวดแล้วพี่น้อง เนาะเพราะติดต่อบ่ได้ แต่ก่อนแต่นานี่ก็คือเข้ามาหลายงวดอยู่สามตัวก็เคยแตก สำหรับลับเกาหลี เนาะแล้วก็จะมี ของทีมงานด้วย เนาะเลขส้นตัวมหาเฮงครับผมเนาะ อ่า ให้เป็นแนวทางคือกัน แล้วก็ งวดนี้พี่น้องมีเหตุบังเอิญ อ่า สำหรับ ตัวเลขก็เลยเอาไปเสี่ยงเบิ้ง อ่าเพื่อได้ผู้ใดหาบ่ได้อยากมักตัวนี้ก็ เลข อุบัติเหตุ ก็ว่าได้ เนาะเลขบังเอิญก็ว่าได้ครับผมเนาะ เลข รถ ชนพี่น้องรถคันนี้ให้โชคให้มานมาแทบทุกงวดเนาะ งวดออกมาไม่ไหม โตแรกก็คือเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดได้สามโตงวดนั้น นะพี่น้องเนาะ อืม อืม อ่าทะเบียนรถของมหาเฮงได้พี่น้องเด้อเอาไปจัดเลย สี่โต เนาะ ห้าศูนย์ เก้าหก อ่า สี่ตัวห้าศูนย์เก้าหก อ่าให้ทั้งออกมาทั้งหกศูนย์ทั้งเก้าศูนย์หลายงวดแล้วพี่น้อง เนาะแต่ว่างวดนี้ อ่า หมาแล่นตัดหน้าพี่น้อง ตำเลย บุ่มเลยกันชนหน้าเนาะ อ่า ก็เลยเพื่อว่าเพิ่นให้โชค เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งดูพี่น้อง อ่าศูนย์เก้าศูนย์หกออกมาหลายงวดแล้ว อืม เนาะ พี่น้องเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่ง อ่าห้า ศูนย์เก้าหกครับทะเบียนรถครับผมเนาะ ตัดได้ก็คืออ่าห้าศูนย์เก้า ศูนย์เก้าหกครับผม เนาะ ตัดเอาแต่ว่าจะให้เน้นสามตัว แล้วก็สองตัว เอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งพี่น้อง เนาะ อันนี้ทะเบียนรถพอขับไปบังเอิญพี่น้องวังสามสี่มือขึ้นหลังนี่แหละบังเอิญมากพอขับไปแล้วไปชนสุนัขนะพี่น้องเด้อไปชนเลย กันชนบุ่มเลยกำลังทำเอ่อเรื่อง เข้มไม่อยู่พี่น้อง อ่า เข้มไม่อยู่ เนาะแต่ว่าทะเบียนรถ ห้าศูนย์เก้า หกครับ ตักได้โชคนำกันงวดนี้อย่าลืมมี ให้เห็นแท้ อ่าเพราะว่า เลขกุญแจ สามเจ็ดเจ็ดได้สามตัวพี่น้อง เลขหกแปดเจ็ดได้สามตัวคือกัน ถ้าเลขกุญแจเลขคัสซี่เก้าสี่ ก็ได้ หมายเลขเครื่อง เจ็ดเจ็ดก็ได้ เนาะเลขรถคันนี้ได้มาตลอด อืม มาศูนย์หกศูนย์เก้าออกแล้วออกอีกพี่น้อง เอางวดนี้ไผบ่มี งวดหน้างวดหลังจักสิซื้อตัวใดมีแต่ของแท้ อ่า เนาะ รถมาให้ครับผม อ่ามันชน ชนฝั่งไหน อ่า แล่นจากซ้ายมือมาขวามือแต่ว่ามาชนดูอ่า ทางหน้าครับผมชนดูฝั่งห้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ ฟังอ่าชนดูฝั่งห้าศูนย์บุ่มเลยจะได้ไปเปลี่ยนใหม่แล้ว อ่า กำลังเข้มอยู่พี่น้องกำลังเข้มอยู่ อ่าส่วนตัวเด้ออ่าทะเบียนรถซะเอาไปฝากตอนพ่อแม่พี่น้องส่วนตัวของอ่า อันนี้เป็นเลขทะเบียนรถ อ่าเอาไป พิจารณาเบิ่งบังเอิญมากพี่น้อง นี่ จัดแล้วทางช่องก็จัดแล้วพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้คือส่วนตัว เลขทะเบียนรถมันโดยความบังเอิญได้พี่น้องเด้อ อ่า นี่คือเลขส่วนตัวของทีมงาน อ่า เนาะ แล้วก็ เลข จะมีเลขฝันด้วยพี่น้อง เลขฝันของ ทางแอดมินเจี๊ยบ อ่า ทางมหาเฮงครับผม ฝันดีอยู่พี่น้องเนาะ อ่า เนาะ เดี๋ยวเอ่อ เอาสำหรับเลขฝันของมหาเฮงครับผมแล้วก็แอดมินเจี๊ยบเพิ่น เนาะ เลขฝันครับผมอันนี้ก็ให้เป็นแนวทาง เลขฝันได้เป็นโตฝันดีเติบอยู่พี่น้องงวดนี้ เนาะพี่น้องเนาะ ฝันดี อ่าเพื่อได้โชคได้มาน้ำกัน อ่า บ่ได้เลขเอาเลขผู้อื่นมาเพราะว่าเลขกับของฝัน เนาะ แอดมินอ่า ฝากมากก็คือ ของส่วนตัวนะ ศูนย์เก้าสาม เลขตัวนี้ฝันได้เป็นโตมือขึ้นนี่ว่าสั่นพี่น้อง ฝันได้เลขศูนย์เก้าสามแอดมินเจี๊ยบฝันได้ เนาะก็เลยเอามาฝากขั้นเพิ่นขั้นเพิ่นฝันนี่ ตัวใดมาพากับบ่สนสิดังว่า ทางใดกับบ่ได้เกี่ยวคนว่า ทุ่มอย่างเดียว เนาะ แอดมินเจี๊ยบให้มาฝากมาศูนย์เก้าสาม แล้วก็ล่างห้าศูนย์ด้วย อ่าส่วนตัวของทีมงานได้เพียงเด้อ อ่า ศูนย์เก้าสาม ล่าง ห้าศูนย์ครับของแอดมินเจี๊ยบเนาะกลับไปตัดเอาพี่น้องเนาะแต่ว่าส่วนตัวของมหาเฮงมหาเฮงก็ฝันเหมือนกันเนาะฝันสามเทียแล้วเลขตัวนี้ฝันตั้งแต่ตอนงวดเลย จนมือว่านมือก้อยก็ยังฝันเห็นเลขตัวนี้ที่มีคนมาบอก เนาะแอดมหาเฮงฝันได้สี่ ศูนย์ห้า มันตรงกันบ่พี่น้องศูนย์ห้าห้าศูนย์ตรงกันนะเด้ อ่ามหาเฮงฝันได้สี่ศูนย์ห้าแล้วก็สองตัวได้สองหนึ่งครับ อ่าคือเลขฝันของทีมงานครับ เด้อพี่น้องเด้อเอาจะยกให้อันนี้คือเลขฝันของทีมงาน อ่าวังหันเป็นเลขรถที่อุบัติเหตุชนสุนัขครับเนาะอันนี้เป็นเลขฝันพี่น้อง ฝันส่วนตัวทีมงานทุ่มตัวนี้แหละงวดนี้ เนาะมียังไงนี่ได้เฮกันเลย เด้อพี่น้องเด้ออ่าอันนี้ของทีมงานครับ อ่า แล้วก็เลข อ่า ลับเกาหลี ให้มาสดสดร้อนๆมื้อเช้าโทรไปหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออ่าเฮ็ดคลิปสั้นลงให้แล้วเสียงสัมภาษณ์เพิ่นก็มีอยู่แต่ว่าอันนี้ก็ เอา ลับเกาหลีครับเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง อ่าลับเกาหลีเพิ่นให้มาแปดศูนย์สองเจ็ดสามเจ็ด แอดมินกันให้สามสามเจ็ดครับเพราะว่าเคยมีหลายเทียแล้ว ตั้งสี่เนาะได้กันให้เลยอันนี้คือลับเกาหลีโค้งสุดท้าย อ้าวพี่น้องโศกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับ